ตำแหน่งบอสลับทั้งหมดตั้งแต่ World 20 ถึง 34 ในเกม Anime Eternal อยู่ตรงไหนบ้างไปดูกันครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันที่ World 20 ก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวผมบอกตำแหน่งของ Obelisk Quest แล้วก็เสา แล้วก็ตำแหน่งของบอสลับเนาะ อันนี้จะไม่พูดถึงตัวของ Double S แล้วเนาะ เพราะ Double S มันจะเป็น quest ปกติ ซึ่งเราจะเห็นกันแบบชัดๆอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะพูดถึงแค่ตัวของ Triple S เนาะ ก็คือตัวระดับ Supreme เลย ก็ World 20 นะครับ Obelisk Quest ก็อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เสาอยู่ตรงนี้จากจุดเกิด แล้วก็เดินจากจุดเกิดเดินตรงเข้ามา กระโดดขึ้นไปชั้นบน ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปอีกเรื่อยๆ จนเจอกองฟรีเซอร์ตรงนี้ สามกองตรงนี้ ก่อนที่จะเป็นตัวของโกคูตรงนู้นเนาะ แล้วก็จะมีตัว Dragon Energy กับ Dragon Damage อยู่ตรงนี้เนาะ ให้ปีนขึ้นภูเขาตรงนี้ไปครับ มันจะมีกองหินอยู่ 2 กองนะ คือกองสีที่มันอ่อนๆหน่อยกับสีเข้มเนาะ ให้เราเดินมาในสีเข้ม จะมีตัวของฟรีเซอร์ระดับ Triple S ยืนอยู่ข้างในเนาะ ต่อไป World ที่ 21 นะครับ เป็น map ของ Hollow เนาะ ก็จะไปอยู่ที่ตัว Obelisk จะอยู่ตรงกลาง จากจุดเกิดเราเดินลึกเข้าไปเนาะ ลึกเข้าไปในสุดตรงก่อนถึงปราสาทนะครับ ข้างหน้าปราสาทตรงนี้เนาะ มันจะมีด้านขวาที่เป็นพวก up กับด้านซ้ายที่เป็น Obelisk Quest กับ Obelisk ตัวเสาเนาะ แล้วก็ตัวตำแหน่งบอสจะให้เรากระโดดขึ้นไปนี่พยายามเกาะขอบขึ้นมาเนาะ มันจะมีอยู่ 4 มุมเนาะ ให้เรามองเข้าไปฝั่งโล่งของ map เนาะ จุดเกิดเราจะอยู่ตรงนี้ 2 เสา แล้วก็อีก 2 เสาด้านหลังเนาะ ให้มองมาด้านหลังของตัวอูคิโอล่าด้านขวาหลังนี่เนาะ เสานี้ เราจะเห็นเป็นกำแพงล่องหนอยู่ เฮ้ย ตัวบันไดล่องหนให้เราปีนขึ้นไปเนาะ เหมือนเดิม กดหยุดวิ่ง กดหยุด auto click แล้วก็เดินมาชิดๆนี่ เราจะเห็นขาวๆตรงนี้ แล้วก็เดินไต่ขึ้นมา พอไต่ขึ้นมาระดับที่ตัวเราหยุดเดินปั๊บ ให้เราหยุดแล้วก็เดินมาด้านซ้ายเข้าเสามาเนาะ จะมีตัวอีจิโกะร่าง Hollow อยู่ ต่อไปก็จะเป็น World ที่ 22 นะครับ Shadow Academy เนาะ เป็น map ของซิดเนาะ ก็ Obelisk ก็คือจากจุดเกิดด้านขวาตรงนี้ Obelisk Quest แล้วก็เสา Obelisk แล้วก็ตัวของบอสลับก็เหมือนกัน อยู่ฝั่งขวาเนาะ จากจุดเกิดให้เราเดินตรงมาตรงนี้ จะเจอตึกสีฟ้าให้เลี้ยวขวาเนาะ เดินตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ ระหว่างพวกต้นไม้ตรงนี้นะครับ มาที่พยายามมุมๆเนาะ เนี่ยมุมของตึกพวกนี้ มุมปั๊บเราจะเห็นกำแพงล่องหนตรงนี้ให้ปีน เหมือนเดิม ปิดวิ่ง ปิด auto click แล้วก็เดินไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ พอเดินขึ้นมาเสร็จปั๊บเราจะอยู่บนขอบ map แล้ว แล้วเราก็เดินออกมาด้านขวา จะมีตัวซิดที่ไปยืนตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้เนาะ ต่อไป World ที่ 23 Sea City เป็น map ของ One Punch Man เนาะ จากจุดเกิดเดินเข้าไปตรงลึกสุด จะเจอตึกของตัว Hero Tower ตรงนี้ มาด้านขวา มี quest Obelisk อยู่ แล้วก็เสา Obelisk เนาะ อันนี้จะเป็นบอสตัว Galaxy Garo เนาะ ประมาณนั้น เป็นร่าง Cosmic ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่จุดเกิด โอเค เริ่มจากจุดเกิดก็จากจุดเกิดเนาะ เราเดินตรงเข้ามา เดินเข้าไปหลังตึกที่เดิมเลย แต่เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้เข้าใจหน่อย เพราะว่ามันจะทิศแปลกๆหน่อยเนาะ จากจุดเดิม ตึกตรงนี้ออกมาด้านซ้ายเนาะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเจอมุมแถวๆนี้ให้เราพยายามมองก่อน ตรงมุมนี้เนาะ แล้วเราก็ออกซ้ายมานิดหนึ่ง ก่อนแบบตีโค้งมุมตรงนี้นะครับ ให้กดหยุดวิ่ง กดปิด auto click จะมีกำแพงให้ปีนขึ้นไปอยู่ พอปีนขึ้นไปเสร็จ พยายามเลาะ มาด้านซ้ายตรงนี้ จะเจอตึกสีเขียวตรงนี้นะครับ พยายามค่อยๆมองค่อยๆหยุดวิ่งก่อนก็ดีนะครับ แล้วก็พยายามมองให้ออกเนาะ ว่าพื้นตรงไหนแล้วก็ค่อยๆเดินตรงไปเรื่อยๆปึ๊บมันจะขนานกันเนาะขอบตึกกับตัวของพื้นที่เราวิ่งมาพอเสร็จปั๊บเดินมาฝั่งขวาตรงนี้อาจจะเห็นกำแพงขาวๆอ่อนๆตรงนี้เนาะ ตามเหมือนเดิมครับ วิ่งพยายามวิ่งกลางๆหน่อยเนาะให้มาเกือบขอบตรงนี้แล้วก็วิ่งกลางๆเข้าไปในตึกตรงกลางเนาะตัวกาโร่จะอยู่ข้างในตรงนี้เนาะ ตัว World 23ก็จะประมาณนี้ World 24 Great Home จากจุดเกิดนะครับ เดินตรงเข้ามาอันนี้ง่าย จากจุดเกิดเดินตรงเข้ามา quest Obelisk จะอยู่ตรงนี้ เสาอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวบอสลับจะอยู่ในศาลเจ้าข้างหลัง Tomb Raid ตรงนี้เนาะ นี่ข้างในศาลเจ้าตรงนี้แล้วก็เดินไปก็ตีจบ World 25 Thriller Bark อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนตัวเกมจะ <laughs> ขี้เกียจแล้วแหละ หรือไม่ก็มันมีภารกิจให้เขาทำเยอะเขาก็เลยโจ่งๆแจ้งๆเลย ตัว quest Obelisk อยู่ตรงนี้เนาะเสาอยู่นี่ quest เป็นตัวโมเลียเนาะโมเลียยืนอยู่ตรงกลางเลยนี่ตรงกลาง map เลยหน้าปราสาทเนาะเดินตรงเข้ามาลึกสุด World 26 จะมีบอสลับทั้งหมด 2 ตัวเนาะเดี๋ยวเราไปที่ตัวแรกก่อนก็คือตัวของ Obelisk quest อยู่ตรงนี้ก่อนเข้าเมือง แล้วก็ตัวของเสาตรงนี้เนาะเราก็เดินตรงเข้าไป เจอตัวของชิงช้าเราขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ นี่ เสร็จออกมาด้านขวาของชิงช้าเนาะเราจะเห็นตรงนี้ที่เป็นแท่นที่เป็นหินเป็นเหมือนบันไดขึ้นมา ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็พยายามกลับมาตรงกลางไต่ขึ้นมาตรงกลางปุ๊บอยู่ข้างหลังของชิงช้าเนาะ ก็ปีนขึ้นมา จะเจอต้นไม้ที่ต่างจากชาวบ้านหน่อยเพราะมันอันใหญ่หน่อยมันจะมีตัวของ นี่คุณทากามุระยืนอยู่ข้างในเนาะ ส่วน world นี้จะมีพิเศษอีกคือตัวของ quest จากจุดเกิดเนาะเดินตรงเข้าไปสุดหน้าชิงช้าสวรรค์ จะมี quest หนึ่ง เป็น quest อันนี้ The Order Quest เนาะมันจะมีบอสลับอีกตัวหนึ่งคือตัวของทากาโมโตะ ชื่ออะไรวะลืม สากาโมโตะโทษที อันนี้เนาะเป็น quest ตัวนี้ แต่ว่าตัวเกียมันจะเป็นทาคามุระเป็น quest ตัว Obelisk เนาะแต่อันนี้จะเป็น คุณสากาโมโตะจะต่างออกไปหน่อย จะเป็น quest ไว้ทำตัวของอวตารพลัง ก็คืออย่างแรกที่เราตีตัวนี้เราจะได้ตัว quest เนาะตีหนึ่งตัวได้ quest อันนี้มา ได้ตัวพลังของ quest นี้มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของอวตารเป็นอวตาร damage เนาะถึงตอนเนี้ยเราจะมีอวตาร damage อวตาร damage ที่ได้จากตัวของคริสต์มาสแล้วอันนี้เนาะซานต้าที่เป็นรวมมาของอีเวนต์คริสต์มาสคูณ 20 แต่ตัวของก่อนหน้านี้ตัวอวตาร damage ที่ดีที่สุดคือคุณซากาโมโตะเนาะคูณ 15 จากจุดเกิดนะครับ ก่อนเข้าเมืองเนาะด้านขวาตรงนี้ เป็นหัวมุมตรงนี้เดินเข้าไป ตัวซากาโมโตะจะยืนอยู่ในนี้เนาะก็ตีทำ quest ไปแล้วก็ตีอวตารก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นตัวของอีเวนต์คริสต์มาสหรือเล่นไม่ทันเนาะประมาณนั้น ต่อไป World ที่ 27 Re:Zero จุดเกิดวิ่งตรงเข้าไปลึกสุดครับ เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี้ได้ไง27 Re:Zero จุดเกิดนะครับเสาจะอยู่ด้านหลังเนาะจากจุดเกิดquest อยู่ตรงนี้ Obelisk อยู่นี้ เสาอยู่ตรงนี้จุดเกิดเดินตรงเข้าไปลึกสุดนะครับ แล้วก็จะเจอตัวปราสาทเนาะไปด้านไหนก็ได้แต่แนะนำให้เป็นขวาแล้วกันเนาะเพราะผมปกติผมไปขวาผมไม่มั่นใจว่าซ้ายได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะได้ตลอดวิ่งมาด้านขวาของปราสาทขึ้นมาก่อนนะครับต้องขึ้นมาจากบันไดก่อนเนาะแล้วก็วิ่งล็อกขวามา มาด้านหลัง ของปราสาท ตรงกลางเนาะเนี่ยแท่นตรงกลางกระโดดเข้าไป ตัวบอสลับระดับ Triple S จะอยู่ข้างใน ต่อไป World 28 จุดเกิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงเข้ามาเป็น Obelisk Quest Obelisk เสา ให้ออกมาทางด้านซ้ายเนาะอันนี้จะเร็วสุดออกมาทางด้านซ้าย แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ จะมีตรงนี้เป็นซอกให้เดินเข้าไปจากด้านขวาเดินเข้าไปปุ๊บ มาตรงกลางจะมี quest ตรงนี้อยู่ให้เดินเลาะตรงลึกเข้ามาอีกปุ๊บเลี้ยวซ้าย หินตรงก้อนนี้นะครับ มันจะมีหินกองอยู่ตรงนี้ มันจะตัวบอสลับจะอยู่ในหินอันสุดอันเล็กเล็กที่สุดเนาะใหญ่กลางเล็กประมาณนั้นบอสลับจะอยู่ในนี้ World ที่ 29 ก็ map นี้จะแบ่งออกเป็น 3 เกาะเนาะตัวรับ quest เราจะอยู่ที่เกาะที่ 3 เนาะจะมีสะพานเชื่อมของแต่ละเกาะอันนี้เกาะที่ 2 เกาะที่ 3 อยู่นู่นเนาะตัว Obelisk ก็จะอยู่ตรงนู้น เสาอยู่นี่ quest อยู่นี่เนาะ ส่วนตัวบอสลับนะครับจะอยู่ที่เกาะที่ 2 เนาะ ก็จากจุดเกิดอันนู้นเนาะเกาะจุดเกิดเรา เดินข้ามสะพานมาปั๊บเลี้ยวขวาตรงนี้ จะเจอบ้านเล็กๆอยู่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ตัวบอสลับจะอยู่ในพุ่มตรงนี้นะพุ่มข้างๆกันที่มันเป็น 3 อันติดกันตรงนี้ World ที่ 30 Sand Village จุดเกิดเดินตรงเข้ามานะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยจะเจอเสาอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ quest อยู่ด้านขวาเนาะ ส่วนตัวบอสลับก็คือนี่ ตรงมาสุดปุ๊บเลี้ยวซ้ายหันซ้ายครับ จะเห็นตัวผ้าสีเขียวตรงนี้เนาะบ้านสองหลัง บ้านหลังที่เป็นบ้านเล็กเนาะอันนี้บอสลับจะอยู่ข้างในนะครับนี่แผ่นสีเขียวตรงนี้เนาะ World ที่ 31 Night Raid Base นะครับ จุดอันนี้ค่อนข้างง่ายเนาะก็จากจุดเกิดเดินตรงเข้ามาลึกสุดขึ้นไปชั้นบน ที่มีบอสระดับ Double S อยู่ หลังบอส Double S จะมี quest ให้รับ เสาให้รับ เอ้ย เสาให้ส่ง แล้วก็ตัวบอสลับจะอยู่ข้างบนสุด ก็คือมาตรงนี้ หินตรงนี้ แล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นทางขึ้นไปเลย ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ กดกระโดด เดินกระโดดไปเรื่อยๆปุ๊บ มันจะมีหินอยู่ สี่หินเนาะ เอาหินตรงกลาง บอสจะอยู่ตรงกลางเนาะ เดินลึกเดินชนเข้ามาได้เลย ต่อไป World ที่ 32 จะเป็น map ของม็อบเนาะ จุดเกิด แล้วก็เลี้ยวขวามานิดนึงก็จะมี Obelisk Quest ส่ง quest ตรงนี้เหมือนเดิม ตัวบอสลับจะอยู่บนโรงเรียนใหญ่ตรงนี้เนาะ สิ่งปลูกสร้างหลักของ map นี้ จุดเกิดตรงนี้ ถ้าสมมติใครขี้เกียจนะครับ ก็สามารถไปที่ setting ไปที่ movement mode เลื่อนไปที่ click and move นะครับ คลิกขวาได้เลยเกือบมันก็จะเดินไปให้เนาะ อย่าลืมปิด sprint กับ auto click เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติใครที่เป็นคนเดินเองก็มาหลังโรงเรียนครับ เดินมาหลังโรงเรียนตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีตรงกลางตรงนี้จะมีกำแพงล่องหนเหมือนเดิม กดหยุดวิ่ง กด auto หยุดปิด auto click แล้วก็เดินไต่ขึ้นมา ตัวของนี่ข้างในนาฬิกาจะมีตัวบอสลับอยู่เนาะเป็นดิมปี้ประมาณนั้น ต่อไป world ที่ 33 มูเกนเนาะเป็นด่าน Demon Slayer V2 ก็ จากจุดเกิด เดินตรงเข้าไปนิดนึง เลี้ยวซ้ายตรงนี้ จะเจอตัวเสา Obelisk กับ quest อยู่ประมาณนั้นนะจากจุดเกิด ส่วนตัวของบอสลับจะเป็นตัวของอากาศะ อยู่ด้านซ้ายตรงนี้ ฝั่งเดียวกับตัวของ Obelisk เนาะ อากาศะจะยืนอยู่ข้างใน ตรงทางเข้ารถไฟเนาะแต่ว่าไม่ใช่ฝั่งรถไฟที่ออกมานะ แต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่รถไฟกำลังจะไปเนาะ ส่วน world สุดท้ายนะครับ world ที่ 34 เป็น map ล่าสุดเลยเนาะเป็น map ของมาเชลเนาะ ก็จากจุดเกิด เดินออกมาด้านหลังตรงนี้ จุดเกิดเราหันหน้าไปทางนู้นเนาะ ทางนี้โอเค หันขวาออกมา เสาจะอยู่นี่ จุดรับ quest อยู่นี่ เสาอยู่นี่ ตัวนี้จะยากนิดนึงเนาะ ก็คือตัวบอสจะอยู่ เดี๋ยวเราไล่จาก ตอน teleport ก่อนเลี้ยวซ้ายมาเนาะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานี้ตรงกองมอน rank C แล้วก็เดินตรงเข้าไปมอน rank C แล้วก็จะเจอมอน rank S ตรงนี้เนาะ ให้เราเดินเข้ามาตรงนี้ครับ เราจะเห็นตัวของ เสาตรงนี้ นี่แล้วกันเนาะ เสาที่ยาวที่สุดตรงนี้ เสาที่ยาวที่สุดตรงนี้ ให้เรามาด้านขวาตรงนี้ มุมนี้ แล้วให้กระโดดเข้าไป เดินชนแล้วก็กระโดดเข้ามา มันจะออกมานอก map เนาะ พอออกมานอก map เสร็จปั๊บให้เดินเลี้ยวซ้ายมาครับ ต้นไม้ต้นนี้เลย วอลเซลเนาะ ตัวรับของ World 34 ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวตำแหน่งบอสลับทั้งหมดในเกมผมมีทั้ง part 1และ part นี้ที่เป็น part 2เนาะ ใครสงสัยตรงไหนก็ดูได้ แล้วก็ผมทำ time stamp ให้แล้ว วิธีที่ดูง่ายๆสุดก็คือการกดไปใน description แล้วเราจะไปดู world ไหนก็กดตรงตัวเลข time stamp ได้เลยเนาะ ไม่ต้องไปนั่งเลื่อนดูก็ได้นะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เนาะ ส่วน world หลังจากนี้ 35 ผมทำเป็น short ไปเรียบร้อยแล้ว สมมติอัปเดต 36 มาผมก็จะทำตัวบอสลับระดับ Triple S short ให้เนาะ โอเค หลังจากนี้ก็จะไม่ได้ทำเป็นคลิปแหละ แต่เดี๋ยวจะทำเป็น short ให้เนาะ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยตอบให้ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย